ปารีสสี่มาดริดศูนย์แฟนเชลซีว่าไงครับ พร้อมหรือยังที่จะเจอทีมที่ดีที่สุดในยุโรปและนาทีนี้ สถิติเมื่อคืนนี้และสถิติห้านัดล่าสุดกับการเจอกับทีมจากยุโรปของปารีสมันโหดแค่ไหนเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังกันครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ใครไปดูคลิปแล้วชอบกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่มหรืออยากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับก็ inbox มาสอบถามรายละเอียดได้ตามไลน์ที่ผมได้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับทักมาได้นะไม่แพงนะครับเข้าเรื่องครับเมื่อคืนนี้ก่อนเกมเนี่ยเราก็มองว่ามันเป็นเกมหนึ่งที่สูสีแต่เราก็มองเห็นตรงกันใช่ไหมครับว่านาทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าปารีสมีความสมดุลมากกว่าทั้งเกมรุกเกมรับนะครับเกมรับเหนียวแน่นกว่าตรงกลางสมดุลกว่าและเราก็มองว่าปารีสเนี่ยน่าจะเบียดเอาชนะได้หรืออย่างน้อยๆก็ไม่แพ้ในเก้าสิบนาทีที่ไหนได้ครับพวกเขาล่อมาดริดไป สี่ศูนย์ ครับสองประตูจากฟาเบียนรูอิสหนึ่งประตูจากอุสมันเดเบเล่แล้วก็หนึ่งประตูจากกอนซาโลลามอสพอพูดถึงเดเบเล่เนี่ยถ้าได้แชมป์รายการนี้ บอลลงดอร์เราคงไม่ต้องคุยกันแล้วเนาะว่าจะเป็นของใครนะครับทีนี้ไปดูสถิติเมื่อคืนนี้กันบ้างนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยสถิติโหดร้ายมากครับปารีสครองบอลถึงหกสิบแปดต่อสามสิบสองครับโอกาสยิงปารีสสิบเจ็ดเข้ากรอบเจ็ดในขณะที่มาดริดยิงสิบสองเข้ากรอบแค่สองครั้งนะครับเอาง่ายๆเข้ากรอบแล้วเข้าแม่งยังไม่ยังแพ้อยู่ดีนะครับแล้วก็เตะมุมเนี่ยปารีสสามแล้วก็มาดริดหกครั้ง และถ้าเราไปดูฟอร์มในช่วงห้านัดก่อนหน้านี้นะกับการเจอทีมจากยุโรปนะครับไม่รวมทีมจากทวีปอื่นนะไม่รวมทีมจากฝรั่งเศสเพราะเดี๋ยวก็จะบอกว่าลีกชาวนาอีกเอาทีมที่ว่าเป็นทีมชั้นนำของยุโรปในเวทีทั้ง สโมสรโลกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกห้านัดของพวกเขานะครับฟังนะ ชนะมาดริด สี่ศูนย์ ครับชนะบาเยิร์นมิวนิก สองศูนย์ ครับชนะแอตเลติโกมาดริด สี่ศูนย์ ครับชนะอินเตอร์มิลาน ห้าศูนย์ ครับและก็ชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง ครับสรุปคือห้านัดเนี่ยพวกเขาล่อไปสิบเจ็ดประตูและเสียแค่หนึ่งประตูให้อาร์เซนอลปรบมือให้อาร์เซนอลหน่อยครับอย่างน้อยก็ยิงปารีสได้หนึ่งประตูนะส่วนแฟนลิเวอร์พูลที่เคยเสียดายที่แพ้ปารีสเนี่ยไม่ต้องเสียดายแล้วนะคุณแพ้ทีมที่ดีที่สุดแล้วนะครับและถ้าเราไปดูอะเมื่อกี้ห้านัดสิบเจ็ดเสียหนึ่งใช่ไหมไอ้สี่เกมล่าสุดเนี่ยยิงสิบห้าเสียศูนย์น่ะคิดดูชั่วโมงนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงถามแฟนเชลซีไงว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะเจอกับทีมที่ดีที่สุดในยุโรปและนาทีนี้โอ้โหผมบอกเลยครับคือ แต่ผมจะบอกแฟนเชลซีอย่างนี้นะในเมื่อเราเข้าชิงแล้วเราก็ต้องลุ้นถูกปะล่ะเราก็ต้องหวังใช่ไหมล่ะและผมเชื่อว่าเชลซีเองเนี่ย มีดวงกับการเป็นแชมป์เหมือนกันนะครับผมไม่ได้บอกว่าเชลซีไม่มีความสามารถแล้วต้องพึ่งดวงนะแต่ผมพยายามจะบอกกับแฟนเชลซีว่าคุณอย่าลืมว่าการได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองครั้งของพวกคุณเนี่ยไม่มีครั้งไหนที่พวกคุณเป็นต่อนะครับแม้ว่าจะเป็นการเจอกับบาเยิร์นมิวนิกหรือการเจอกับซิตี้ที่พวกคุณได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยทั้งสองครั้งคุณเป็นรองและรอบนี้คุณก็เป็นรองแต่สุดท้ายแล้วอาจจะเป็นเชลซีที่ได้ชูถ้วยก็ได้นะซึ่งถามผมว่าเชียร์ใครผมก็เชียร์เชลซีครับแฟนเชลซีกดติดตามช่องให้ด้วยแล้วกันเนาะโอเคครับ